น้ำตาร่วงไหม
ขอบคุณมากฮะสำหรับของขวัญ
<laughs>
หนุมานชาญสมร เอ่ย
ทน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 จับใช้ตัวไปทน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 
หนุมานชาญสมรพญาวานรของพระรามา
ได้ ทนทน
ตามล่านางยักษ์สมิงตามล่านางยักษ์สมิงที่มันช่วงชิงเป็นนางสีดา แกล้งตายลอยมาตามน้ำแกล้งตายลอยมาตามน้ำแซงให้พระรามต้องเสียน้ำตา
ทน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 
ตัวเราต้องจับให้ได้ ตัวเราต้องจับให้ได้หากปล่อยมันไปต้องวายชีวานางยักษ์บังอาจหนี นางยักษ์บังอาจหนีกูจะตามไปตีถึงกรุงลงกา
ทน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 
ว่าแล้วก็คว้าอาวุธ ว่าแล้วก็คว้าอาวุธแล้วรีบบินมุดล่าสุดขอบฟ้าอ๋ออองเออ พัง พังแล้ว
ได้เหมือนกันได้
ได้
แต่เราจะใส่แล้วแต่เราจะใส่เข้าไปใช่ไหม รีบว่าแล้วรีบคว้าอาวุธอะไรแล้วไงนะ
ว่าแล้วรีบคว้าอาวุธว่าแล้วรีบคว้าอาวุธแล้วรีบบินมุดล่าสุดขอบฟ้า
คว้าอาวุธ บินมุด
บินมุด
แล้วรีบแล้วรีบแล้วเร่งรีบลุดจะได้บินสุดขอบฟ้ามันจะดีกว่าไหมมันมึงบินมุดนี่โอ้โหไป
อ๋อเร่งรีบรุดนะ แล้วเร่ง
อย่างกับไส้เดือนบินมุดใช่ไหม
อ๋อมุดเมฆอะไรประมาณนั้น
รีบลุดเร่งลุด
อ๋อเร่งรุด
เห็นไหมมันได้นะช่วงนี้มันใช้ได้หมด
โอเคฮะ ครับ
แต่เข้าใจความหมาย เมื่อกี้ มันมีเวลาน้อยเมื่อกี้ครูมอบไปแล้วว่าให้แต่ง กลอนแค่คนละสองคำ ทั้งนี้แล้วตอนนี้แบ่งมั่งเมื่อกี้